สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่รักและชื่นชอบนะครับ นกเขาใหญ่นะครับ ผมพบกับว่าเกศนะครับ นกเขาใหญ่นะครับ ผมนะครับก็อยู่บ้านนะครับบ่ได้ไปใส่เนาะนะครับก็ ก็มีแอบนกไม้บ้างนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เดินทางไกลก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ วิธีนะครับนะครับ จับนกใหม่นะครับ ครั้งแรกเลยนี่ครับ นี่คือนกใหม่ครั้งแรกนะครับ ผม นะครับ เอาออกมาเทื่อแรกเลยครับ ผมนะครับเบิ่งจากพะเนียดนะครับ คือแห้งโดนแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่ผมมาลงคลิปล่าสุดนู่นนะครับ นี่ครับนกใหม่นะครับ ก็อายุได้แล้วครับ ผมได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ช่วงนี้แหละครับ ช่วงว่านเข่าแล้วครับ ผม อยู่บ้านก็เริ่มขันบ้างนะครับ ไม่ขันบ้างนะครับ แต่ว่านะครับ นะครับ นกก็เริ่มนิ่งแน่อยู่นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับบ่รู้ว่าขึ้นต้นไม้จะคันบ่นะครับ แต่ว่า ผมกำลังจะบอกว่านะครับ แซมพะเนียดผมก็มาแซมอยู่หน้างานแบบนี้เลยนะครับ ฝึกเขานะครับ เปิดผ่าก็เรียกเรียกดิ้นเนี่ยอยู่ครับ ผมฝึกนกใหม่นะครับ ก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่านกนะครับ เขาบ่ฮู้หน้าที่ว่าเขาสิมาเฮ็ดหยังนะครับ ว่าเขาพาเขามาหยังเนาะนะครับ เขาก็ ก็สิดิ้นสิหยังธรรมดานี่ถือว่าตัวนิ่งนะครับนี่นะครับ บางตัวนี่ดิ้นก็นี่อีกนะครับ ผม เขาที่เคยฝึกนกมานะครับ ครับดิ้นจน <laughs> จนเศร้าหอบๆแล้วครับผม นก หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่นะครับ เป็นเฉลยเจ้าก้องฟ้านะครับ อี พี ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเก้านี่นะครับ ผมจะว่าเฉลยเสียงใหญ่เนาะคอย นกต่อดินนะครับ ผมนะครับ ผมไปซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ว่ามันเสียงไงผมหานกเสียงไงนะครับ ผมนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาช้ำไว้นะครับ อายุนะครับก็ก็ได้แล้วนะครับ ผมช่วงนี้แหละ นะครับ แล้วก็หอยแรกๆหอยไว้ในบ้านเนาะนะครับ คือบ่ออกมาข้างนอกจักเทือนะครับ ผมนะครับ เกือบซ่องดาวนะครับ อย่างแงนนะครับ ผม นกบ่พอแดดไรก็ก็จะเป็นนะครับ เป็นซ่องดาวนะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากถึงคนที่เลี้ยงนกนะครับว่านะครับ นกนะครับให้เขาเห็นแสงแดดบ้างก็จะดีนะครับ ผมเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาที่กล้องใหม่นะครับผมติดตามน้ำกันนะครับ ครับหลังจากแซมพะเนียดแล้วนะครับผมนะครับก็ พาขึ้นต้นไม้นะครับผมนี่ครับนกมันจะฝึกง่ายก็ ก็เป็นน้ำโตอยู่ครับผมนะครับบางโตฝึกยาก ตัวก็ฝึกง่ายนะครับตัวนี้ก็ก็ถือว่านะครับ คิดว่าอยากเป็นต่ออยู่ผมว่านะครับบ่ค่อยดิ้นบ่ค่อยหยัง ก็ธรรมดานะครับ หูอยู่ <laughs> บางตัวในดิ้นว่านะครับบุ๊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 บนะครับ แต่ต้องเบิ่งตอนมาอีกทีนึงว่าสิเป็นจังไดเนาะแล้วก็รุ่นนี้ก็ว่าสิขันบ่นะครับเพราะว่า นกเขาเคยอยู่แต่ในบ้านนี่ครั้งแรกครับของขายขึ้นต้นไม้นะครับออกมาต่อฝึกต่อนะครับผมเพื่อว่านะครับ ถ้าเขาจะเป็นต่อก็สิได้เก่งช่วงเอ่อเข่าทอเขายังสิเนาะครับเนาะมันสิทันหนาต่อพอดีนะครับ เวลาหกโมงครับผม ใส่ไว้ เกือบสี่โมงครับ ห้าหกเนาะ ขันอยู่ครับผมนะครับ แต่ว่าขึ้นมาก็ดิ้นธรรมดาดิ้นเลยแหละครับผม เห็นคนตื่นอยู่นะครับแต่ว่า มีท่าที่นะครับดี พอสิเป็นนกต่อได้อยู่ครับผม ขึ้นมาที่แรกก็ดิ้นบุ๊บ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 เลยครับตื่นเนาะผมเอาใส่ไว้ช่วง จะสี่โมงนะครับผมตอนนี้ก็จะหกโมงแลงแล้วนะครับผมนะครับ ก็ สิได้เพิ่นกลับบ้านนั่นแหละครับผม ก็รอบหน้าอาจสิดีขึ้นนะครับเดี๋ยวก็สิได้ พาเพิ่นเดินทางไปหาไส้นกนะครับ ฝึกให้เพิ่นอยู่ซะก่อนเนาะนะครับให้เพิ่นอยู่จากว่าเขาพามาต่อมาใส่พะเนียดสินะครับผม นะครับฝึกนกของบ่าวเกศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดที่เขามารับชมนะครับก็ขอนะครับ ฝากนะครับบ่าวเกศเด้อครับผมกดติดตามให้ผมแน่นะครับเพราะว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนน่ะบ่เท่ากันหรอกนะครับผมอยากนำเสนอคลิปดีๆนะครับผมนะครับฝากนะครับ ให้ออกความใจนะจะฝ่าเบื่อนะครับผมเนาะให้กำลังใจบ่าวเกศตัวน้อยๆคนนี้นำนะครับผมสวัสดีครับ